สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 15 ของเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ วันนี้ก็เป็นกลางปีแล้วค่ะ กลางปีของปี 2565 นะคะ อากาศวันนี้ท้องฟ้าแดดออกมากเลย เจิดจ้า แดดเจิดจ้าจัดจ้านด้วยตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะนะ ก็ไม่มีอะไรแดดร้อนมากๆอย่างนี้ก็ต้องทำใจนะคะ ลูกค้าก็วันนี้ก็ไม่ได้นัดไม่มีนะคะ ตั้งแต่เช้ามาจนตอนนี้ 11 โมงกว่าแล้วนะคะ ก็ ถือว่าเลิกงามยามดีนะคะ อากาศมันสดใส นะ แต่จิตใจของคนมันหม่นหมอง แต่หม่นหมองนิดๆค่ะ ไม่มากหรอกค่ะ จิ๊บจิ๊บสำหรับพี่อ้อยนะ จิ๊บจิ๊บนะ มันจะท้องฟ้ามืดคลึ้ม มันจะท้องฟ้าแจ่มใส จิตใจของพี่อ้อยก็คอมเพลนแบบสบายๆนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปวาดหวังอะไร ชีวิตเรามันเต็มสุขแล้วค่ะ มันเปี่ยมสุข มันฟูลแล้ว ไม่คิดอะไรมากมาย วันนี้จะมาทำนะ กระท้อนทรงเครื่อง นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกกระท้อนนะคะ กระท้อนยิ่งทุบยิ่งอร่อย ยิ่งทุบยิ่งหวานนะคะ ซื้อมาจากตลาดนะคะ 20 บาทนะมี 5 ลูกนะคะ เนี่ยค่ะ จะมาฝานเอาเปลือกออกนะคะ แล้วก็สับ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 แช่น้ำเกลือ แล้วก็ทำ น้ำปลาหวานค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงคั่วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จะมาแช่เป็นกระท้อนแช่อิ่ม กระท้อนทรงเครื่องนะคะ ไม่ใช่แช่อิ่มนะคะ กระท้อนทรงเครื่อง เดี๋ยวจะทำแล้วค่ะนะคะ นั่งว่างๆ เกลาเล่นๆนะคะ แล้วก็จะล้างมะนาวด้วยค่ะ จะบีบมะนาวเอาไว้ใช้นะคะ มะนาวเยอะมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ร่วมเที่ยงแล้ว เดี๋ยวจะต้องไป ล้างมะนาวนะคะ ต้องล้างขัดเปลือกมะนาวออกนะคะ เพราะว่าเปลือกเนี่ย มันจะติดอยู่กับไข่ยุงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มะนาวนะคะ นะคะ มะนาวค่ะ ก็จะต้องปอกเปลือกนะคะ เนี่ยจะต้องล้างค่ะ แล้วก็แช่น้ำล้างค่ะ ขัดเอา ไอ้พวกตะไคร่น้ำออกจากเปลือกแล้วก็ค่อยมาบีบนะคะ วันนี้ก็จะทำอะไรหลายอย่างเหมือนกันค่ะ ให้กับตัวเองนะคะ จะได้ไม่เซ็งนะในชีวิต หนักเอาเบาสู้ชีวิตไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ในเมื่อเราเดินทางมาถึง 71 ปีแล้ว ไม่ต้องกลัว โอ้ย แหม ชื่นชม ชื่นชมนางเอกประจำใจในบ้านนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ลูกนี้สุกมากแล้ว ลูกนี้สงสัยจะต้องเด็ดแล้วล่ะนะ ทำทีทำท่าทำทีทำท่าเหมือนจะเด็ด แต่จะต้องเด็ดแล้วล่ะค่ะนะคะ เด็ดแล้วนะ ปลูกไว้เนี่ย11 เดือนแล้วนะ นี่ค่ะ เด็ดแล้วนะ หมุนติ้วติ้วเลย เพราะว่าสุกมากแล้วค่ะ นี่ค่ะ เด็ดแล้ว นี่ค่ะ หนักมากเลย ประมาณกิโลครึ่งถึง2 โลนะ ลูกนี้ใหญ่มาก โอ้หนักหนักหนัก หนักหนักหนัก นี่ค่ะ หนักมากเลย สุกแล้วค่ะ สุกคาต้นนะคะ เก็บแล้วค่ะนะคะ โอ้ย โอ้เหี่ยว นี่ค่ะ นอนแองแมงเลย นอนอยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะหล่อน แล้วยังมีอีกลูกค่ะ 2 ลูกด้วยค่ะ ที่สุกคาต้น มันจะสุกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เด็ดจนหมด พอหมดแล้วนะ ตรงยอดนะคะ ยังจะมีดอกแล้วก็มีลูกอีกนะคะ มันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ มีความสุขมากค่ะนะคะ วันนี้ก็เชลฟี่เพียงแค่นี้นะคะ นี่จะรดน้ำต้นไม้ โดยเฉพาะผักชีนะคะ ผักชีอยู่กลางแดดเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องรดน้ำต้นไม้แล้วนะคะ รดน้ำกลางแดด เขาบอกว่าห้ามรด แต่ตอนนี้มันแดดจัดจ้านะ ถ้าไม่รดให้มันชุ่มฉ่ำมันก็คงจะต้องแย่แล้วก็ตายในที่สุด เราก็ต้องรดนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเอาสายยางรดน้ำแล้วค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ